สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ฮาวิเอลเลียตฮีโร่ผู้ทำประตูชัยให้หงแดงบุกชนะคริสตัลพาเลสยืนยันว่าเป้าหมายของเขาคือการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้มันรู้สึกพิเศษเสมอที่ทำประตูได้โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นประตูชัยด้วยเซลเฮิร์สปาคาเป็นสนามที่ยากจะต้องมาเยือนเราไม่ยอมแพ้จนกระทั่งหมดเวลา เรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ยังเหลือเวลาอีกมาก ในฤดูกาลนี้เราต้องทำให้มั่นใจว่า เราจะรักษาการเก็บ3คะแนนไปเรื่อยๆถ้าเรายังเป็นผู้ท้าชิงไปจนถึงท้ายฤดูกาลก็ลุยกันเลยเป้าหมายของผมคือแชมป์พรีเมียร์ลีกเยอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าเขาหวังให้โมซาลาอยู่ทัน ช่วยทีมในเกม FA คัพกับอาร์เซนอลก่อนไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแล้ว ก็หวังให้ดิโอโกโชต้าหายกลับมาทันด้วยเช่นกันอียิปต์จะต้องเล่นแอฟริกันเนชั่น คัพที่จะเปิดฉากในวันที่ 13 มกราคมแต่ว่าลิเวอร์พูล จะเจอกับอาร์เซนอลใน FA คัพรอบ 3 วันที่ 7 มกราคม คล็อปบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดถึงเรื่องนี้แต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้ว ตอนนี้ยังไม่มีแผนเอาไว้รองรับเลยได้แค่หวังว่าดิโอโก้จะกลับมาทันผมยังไม่คิดถึงเดือนมกราคมเขาจะเล่นกับอาร์เซนอลได้ไหม ไม่ชัวร์เหมือนกันยังไม่รู้วันที่จะต้องปล่อยตัวเด็กๆไปร่วมทีมชาติเดือนธันวาคมมันค่อนข้างยากหวังว่าจะผ่านไปได้แล้วค่อยคิดถึงเรื่องที่เหลือต่อไปซึ่งเราหลีกมันไม่ได้อยู่แล้วผมทำอะไรไม่ได้ถ้าอียิปต์จะให้ซาลาไปตั้งแต่วันที่2 3 หรือ 4 แต่มั่นใจว่าซาลาอยากลงเกมนี้แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจได้อย่างไร ไม่มีใครพลิกจากแพ้มาได้แต้มมากไปกว่าลิเวอร์พูลอีกแล้วคริสตัลพาเลสอาจไม่ใช่ทีมใหญ่ และเซลเฮิร์สพาร์คก็เป็นสนามที่เจอเก้นคล็อปเก็บคะแนนได้มากที่สุดแต่3แต้มที่ได้กลับมาจากที่นั่นคือ3คะแนนใหญ่จริงๆสำหรับลิเวอร์พูลแน่นอนมันคือ3คะแนนที่ทำให้ทีมมาแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงและยึดหัวหาดผู้นำในสัปดาห์นี้อย่างถาวรหลังทีมปืนใหญ่พ่ายแพ้ที่วิลล่าพาร์คในอีกไม่กี่ชั่วโมงให้หลังแต่ในอีกทางหนึ่งมันก็เป็น3คะแนนใหญ่ ในแง่ความยากเย็นกว่าจะได้มันมาลิเวอร์พูลชนะแต่ไม่ง่ายเลยกว่าจะชน สระคริสตัลพาเลสเล่นดีน่าชื่นชมขยับเข้าชิดนักเตะลิเวอร์พูลไม่ให้เล่นง่ายอาศัยแรงปะทะที่ได้เปรียบเล่นงานพื้นที่สำคัญตรงกลางสนามที่วาตารุเอนโดรับผิดชอบจนน่วมในครึ่งแรกจังหวะที่รอดตัวจากจุดโทษในครึ่งแรกด้วย VAR หน้านอก็ใช่มันคือจังหวะที่ผู้เล่นเจ้าถิ่นจ้องอยู่พละกำลังจากแดนกลางหงแดงขาดหายไปโดมินิกโซโบสไลกับไรอันกราเฟนแบ็กขับเคลื่อนเกมไม่ถนัดยิ่งการประสานงานในแดนหน้าคล้ายจมหายไปกับสายน้ำบอลขาดขาดเกินเกินไปหมดการปรับแก้เกมของคล็อปเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอให้เวลายืดเยื้อเพราะเกม ที่ไม่ดีเลย และทีมต้องพยายามทำประตูให้ได้ในครึ่งหลังโจโกเมสถูกส่งลงมาแทนเอนโดตั้งแต่กลับออกจากห้องแต่งตัวขยับเทรนอเล็กซานเดอร์อานนท์ขึ้นไปยืนกองกลางดีขึ้นไหมไม่มาก หรืออาจจะแทบไม่ได้ดีขึ้นเลยความอึดอัด ยังปกคลุมกับเกมที่ตื้อตันไอดีที่เคยโลดแล่นและโอกาสเข้าทำถูกจำกัดสิ้นสำร้ายยังเสียประตูไปก่อนจนได้อีกต่างหากลิเวอร์พูลดูเร่งไม่ขึ้นเหมือนคนอ่อนล้าแม้จะอ้างอะไรมากไม่ได้เรื่องเตะเป็นคู่แรกวันเสาร์อีกแล้วเพราะกระทั่งคล็อปยังพูดเองว่าคริสตัลพาเลสก็มีเวลาพักน้อยพอๆกันด้วยต้องผ่านเกมคืนวันพุธมาเหมือนกันแต่ฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้ ในหลายๆเกม มันมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันจุดที่ทำให้เหตุการณ์กลับตาลปัตรไปอีกทางรอยฮอสันนายใหญ่พาเลสกับเจเมนจีนัท ที่วิเคราะห์เกมในรายการ Match of the Day เห็นตรงกันกับใบเหลืองแรกของจอร์แดนอายิว่าผู้ตัดสินให้ง่ายไปนิดแม้ตามแนวทางปฏิบัติ จะสามารถให้ได้ไม่ได้มีปัญหากับการให้ใบเหลืองมันอยู่ในอำนาจของผู้ตัดสินทุกอย่างแต่แค่น่าเห็นใจเพราะอายิวไม่ได้แสดงอาการยึกยักอะไรมาก เลยจังหวะนั้นนอนใช้เวลาเกิดขึ้นเพียง1 ถึง 2 วินาทีเท่านั้นแต่ก็นั่นแหละครับไหวพริบของเฟอร์กิลฟานได ทำให้ใบเหลืองหลุดจากกระเป๋าเสื้อของแอนดี้แมดลี่มันอาจน่าหงุดหงิดในมุมของแฟนพาเลสแต่ก็เป็นไปตามเกณฑ์ทุกอย่างใบเหลืองอ่อนๆใบแดงแก่ๆใบเหลืองแก่ๆใบแดงอ่อนๆเกิดขึ้นตลอดเวลาในเกมฟุตบอลและสิ่งที่เป็นความจริง ก็คือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นปัญหาของคุณแล้วยิ่งเมื่อคุณยังอยู่ในเกมและมีใบเหลืองติดตัวคุณยิ่ง ต้องระมัดระวังให้มากใบเหลือง ที่ได้รับจะอ่อนจะแก่ไม่สำคัญเท่ามันยังคาอยู่และสามารถอัปเกรดเป็นใบแดงได้ทุกเมื่อจังหวะเข้าแย่งบอลจากด้านหลังฮาวิเอลเลียตเป็นความพยายามที่จะสกัดบอลไม่ใช่เจตนาตัดเกมแต่มันก็เป็นใบเหลืองได้เช่นกันบางทีถ้าให้ชัวร์ที่สุดอายิวอาจจำเป็นต้องปล่อยให้เอลเลียตผ่าบอลหลุดไปก่อนเพราะยังเป็นพื้นที่แค่เกือบกลางสนามทว่าเมื่อคุณเลือกสกัดก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนั้นเองผู้ตัดสินบางคนอาจจะยังทดใบเหลืองที่สองนั้นไว้ในใจก่อนเพราะมันไม่ใช่การทำฟาวล์รุนแรงหรือน่าเกลียดชนิด ต้องให้สถานเดียวและจะกล่าวเตือนนักเตะคนนั้น ให้รู้ว่าถ้ามีการฟาวล์ครั้งต่อไปไม่ว่าจะหนักเบาแค่ไหนคุณไม่รอดแล้วนะแต่ถ้าผู้ตัดสินบางคนจะควักใบเหลืองให้เลยมันก็ไม่แปลกเช่นกันเพราะเรื่องนี้อยู่ในดุลยพินิจของแต่ละคนสังเกตว่าแมดลี่ชั่งใจอยู่เหมือนกันก่อนจะตัดสินใจแจกใบเหลืองให้ดาวเตะกาหน้า และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในฉับพลันทันทีของเกมนี้ 75 นาทีที่ผ่านมาของเกมไม่มีวี่แววของการเป็นผู้ชนะเลยสำหรับลิเวอร์พูลไม่มีภาพของการไล่บทขยี้สร้างโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีภาพที่คริสตัลและพาเลส ต้องกระเสือกกระสนโดนกระหน่ำจนโงหัวไม่ขึ้นแทบไม่มีความหวังว่าทีมจะได้ประตูเกิดขึ้นเลยในความรู้สึกของเดอะคอปก็เกมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแม้คล็อปจะเค้นสมองปรับเปลี่ยนทั้งผู้เล่นและแท็กติกแบบหมดก๊อกแล้วก็ตามถัดจากโกเมสที่ลงมาแทนเอนโดในนาทีที่ 46 เพื่อดันเทรนขึ้นมิดฟิลด์คล็อปส่งอิบราฮิมาโกนาเต้กับโกดี้คักโปลงมาแทนจาเรลควอนซากับกราเฟนแบ็กเพื่อปรับระบบเป็น 4-2-3-1 ก่อนถึง 1 ชั่วโมงของเกม และปิดท้ายด้วยการส่งเคอร์ติสโจนกับเอลเลียตแทนโซโบสไลกับดาวินนูเยสเพื่อคุมพื้นที่แดนกลางให้ได้ในช่วง 16-17 นาทีสุดท้ายมันก็ยังไม่ดีขึ้นจนกระทั่งใบเหลืองแดงของอายิวในนาทีที่ 75 อันที่จริงเราคงยังบอกไม่ได้ว่าการลงสนามของโจนกับเอลเลียตไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นในแง่ของเกม เพราะโจนลงนาที 73 เอลเลียตลงนาที 74 ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินการแก้เกมก๊อกสุดท้ายนั้นของคล็อปเพราะเพียงแค่นาทีเดียว ให้หลังอายิวก็มาถูกไล่ออกแต่สิ่งหนึ่ง ที่เป็นความจริงก็คือเกมเปลี่ยนไปทันทีนับตั้งแต่การไล่ออกนั้นจีนัสวิทการเล่นของเอลเลียตไว้อย่างน่าสนใจครับอดีตกองกลางสเปอร์ส และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนำเอาวิธีการเล่นของเอลเลียตมาแสดงให้ดู 3-4 จังหวะบทบาทของมิดฟิลด์หนุ่มในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนั้นคือตัวสแตแมนหรือตัวเสริมพิเศษ ที่ทำให้จำนวนผู้เล่นของทีมมากกว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจังหวะ2-2 3-3 หรือ 4-4 ที่นักเตะพาเลซัน กับนักเตะลิเวอร์พูลในพื้นที่ฝั่งขวาของสนามเอลเลียตจะขยับเข้าไปเป็นตัวเลือกพิเศษทุกครั้งทำให้สถานการณ์ตัวผู้เล่นกอลายเป็น 3-2 4-3 และ 5-4 ประตูชัย 2-1 ที่เขาสับไก่ในนาที 91 ก็เป็นลักษณะนี้ขยับเข้าไปเป็นตัวเลือกเพิ่มให้โมฮัมเหม็ดซาลามีเป้าส่ง และก็พาบอลไปยิงเองอย่างเด็ดขาด ความได้เปรียบจากสแตนแมนตรงนี้อาจไม่เกิดขึ้น หรือด้อยประสิทธิภาพลงไปก็ได้ถ้าจอร์แดนอายิวไม่ถูกไล่ออกเพราะนักเตะพาเลส จะมีตัวช่วยไล่ประกบเอลเลียตอีกคอนอนั่นคือราคาที่คริสตัลพาเลสต้องจ่ายไปกับใบเหลืองแดงที่เป็นจุดหักเหสำคัญของเกม และมันก็แพงระยับจริงๆ เมื่อดูจากความน่าประทับใจในการเล่นการวางแผนโจมตีอาคันตุกะในจังหวะตอบโต้วิธีการต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวรับมือมาเป็นอย่างดีแกรี่ ลินิเกอร์พิธีกรรายการ Match of the Day พูดถึงเอลเลียตในมุมเปรียบเทียบกับเดวิดแฟร์ครับแน่นอนครับมันยังไกลนักสำหรับการเปรียบเทียบกับลูกเป็ดขี้เหร่ที่เป็นซูเปอร์ซับระดับตำนานไม่เพียงแค่ของลิเวอร์พูล แต่ยังเป็นวงการฟุตบอลอังกฤษแต่อิทธิพล ที่เอลเลียตมีต่อเกมนั้นดูจะมีประสิทธิภาพพอขึ้นมากในซีซั่นนี้ทุกครั้งที่ได้ลงสนามเขามักจะสร้างความแตกต่างได้ตลอดพัฒนาการแบบนี้ของเอลเลียตยิ่งเป็นผลดีต่อทีมด้วยบทบาทของเขาจะขยับเข้าใกล้การเป็นตัวเลือกอีกคนในตำแหน่งตัวจริงมากขึ้นเรื่อยๆยังมีปัจจัยอื่นประกอบอีกด้วยเช่นกันในชัยชนะเกมนี้ของลิเวอร์พูลการป้องกัน อันยอดเยี่ยมของอลิสซงเบเกอร์ที่หายเจ็บกลับมาทันเวลาพอดีทั้งลูกเซฟมหัศจรรย์ในครึ่งแรกและลูกปัดเหลือเชื่อลูกสุดท้ายช่วยให้หงแดงควัก3แต้มกลับเมอร์ซี่ไซด์ในทางตรงกันข้ามพาเลสกลับต้องเสียแซมจอห์นสโตนไปในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวต้องถูกเปลี่ยนออกก่อนหมดเวลาเพียง3นาที และคนที่ลงมาทำหน้าที่แทนอย่างเรมี่แมทธิวไม่เคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาก่อน ประตูมือสองที่ไม่เคยสัมผัสพรีเมียร์ลีกต้องลงสนามโดยไม่ทันเตรียมตัวในเวลาบีบคั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันทีมเหลือผู้เล่นน้อยกว่าและกำลังถูกบุกใส่อย่างหนักบอลเข้ามาทุกทิศทุกทางโอกาสผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้มากกว่าประตูชัยของลิเวอร์พูลเอลเลียตยิงได้ดีแต่บอลที่เข้าเสาแรกก็เป็นความรับผิดชอบของคนเป็นนายทวารเช่นกันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะของทีม ที่พร้อมจะลุ้นแชมป์หัวใจของพวกเขายังคงฮึกเหิมมุ่งมั่นที่จะเอาชนะให้ได้ในทุกเกมเฉพาะฤดูกาลนี้เก็บแต้ม จากสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายแพ้ได้ถึง 18 คะแนนมากกว่าใครในลีกไบรตันคืออันดับ 22 แต้มเวสต์แฮมยูไนเต็ด 10 แต้มสเปอร์ส 9 แต้มไม่มีใครพลิกสถานการณ์จากที่กำลังแพ้กลับมาได้คะแนนมากไปกว่าลิเวอร์พูลอีกแล้ว และประตูชัย ในช่วงทดเวลาในยุคพรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นทีมหงส์แดงที่ทำได้มากกว่าใครและทั้งหมดประตูของเอลเลียตคือลูกที่ 43 เข้าไปแล้วทิ้งอาร์เซนอลอันดับ 21 ลูกทิ้งสเปอร์สอันดับ 32 ลูกทิ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 44 ลูกยิงประตูชัยในช่วงทดเวลา 43 ลูกมีทั้งที่เบียดจากเสมอเป็นชนะและพลิกจาก0แต้มเป็น 3 แต้ม ในจำนวน 43 ประตูที่ว่านั้นมีถึง 17 ลูกหรือคิดเป็น140ที่เกิดขึ้นในยุคเจอร์เก้นคล็อปนี่คือ Mentality Monsters ที่คล็อปนำเข้ามาให้กับทีมโดยแท้และมันยังจะคงอยู่กับทีมต่อไปอีกนาน ไว้ใจได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ